ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันวิธีเพาะเมล็ดบอนสีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะว่าวิธีการเพาะของฟาร์มคุณแม่เปล่งเราเพาะกันยังไงค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะว่าเราจะทำกันยังไงนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นการเพาะเมล็ดนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราเคยใช้แต่หน้าดินนะคะ หน้าดินทำการเพาะนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้พีซมอสค่ะเพื่อนๆ ดูซิว่าเขาจะเป็นไหมคะ เอามาเทใส่แบบนี้เลยนะคะพีชมอสเนี่ยเราซื้อมานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็มาใส่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะ ฉีดพรมน้ำให้ชุ่มเลยนะ ต้องชุ่มเลยนะเพื่อนๆ อันนี้เราจะใส่ไม่ค่อยชุ่มเท่าไหร่เอในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แต่ว่ารับรองค่ะ ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยเขาจะขึ้นนะคะ เราฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ อันนี้เขาฉีดน้อยไปหน่อยนะคะ เราสามารถที่จะเอาน้ำฉีดแบบให้ชุ่มเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆฉีดไปให้เขาชุ่มเลยอะค่ะนะคะ ไม่ต้องไปพิธีรีตองอะไรมาก การเพาะเมล็ด หรือการเพาะต้นไม้เนี่ยคล้ายๆกันเพาะเมล็ดพันธุ์ไม้นะคะ เราไม่ต้องไปคิดมากเลย โอ้ยจะต้องทำวิธีนั้นวิธีนี้แบบเนี้ยเป็นแล้วนะ เพื่อนๆเรามีหลายวิธีเดี๋ยววันหลังจะทำอีกวิธีมาให้ดูนะคะ หลังจากที่ดินหรือว่าพีชมอสหรือว่าอุปกรณ์ที่เราทำเนี่ยมันชุ่มแล้ว เราก็เอาเมล็ดเลยที่เราเตรียมไว้เนี่ย เอาเมล็ดเขานะคะโรยไปเลย โรยในนี้นะคะ มีเยอะเท่าไหร่ก็โรยไปเถอะไม่เป็นไร โรยไปโลดนะคะ โรยไปให้หมดนะคะ แล้วเราจะมาดูวิวัฒนาการกัน เราจะบอกว่าของเราเนี่ยประมาณแค่สองอาทิตย์นะเพื่อนๆ เขาจะเริ่มแตกมาทีละน้อยนะคะ หลังจาก สามสี่ อาทิตย์ขึ้นไปอะไรเงี้ย เขาก็จะเริ่มแตกใบใบออกมาแล้วนะคะ ขึ้นเร็วมากนะคะ เมล็ดบอนอ่ะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ เราสั่งมาจากน้องนะคะ น้องคนหนึ่งนะคะ ที่เขาอยู่ตามกลุ่มนะคะ เขาก็รู้จักกันหน่อยๆ ก็คือรู้จักกันนะคะ เขาก็เลยส่งมา เราก็ อ่ะทำการดูเนี่ย เราโรยไปแบบนี้นะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็มีเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ไปติดตามกันได้นะคะ ตอนนี้เรามีบอนสีเรากำลังผสมค่ะ แต่ถ้าเกิดเม็ดมันหล่นออกมา เดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย เพื่อนๆใส่ไปแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอาฝาปิดนะ ฝาปิดเลย ปิดไว้ พอถึงเวลาปุ๊บ เราคอยดูนะ ว่าเขางอกหรือยังเนี่ย ประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอนสีเราเป็นยังไง เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ไม่ต้องไปใช้เทคนิคอะไรมากมายนะคะ การปลูกต้นไม้ปลูกทุกอย่างนะคะ มันเป็นง่ายๆ เราทำตามธรรมชาติแล้วเขาก็จะขึ้นตามธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเอาดินหรือพีชมอสเนี่ยโรยด้านบนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าสองอาทิตย์เนี่ยเขาขึ้นมาประมาณไหนค่ะ เสร็จแล้วเอาน้ำฉีดอีกทีนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้เขาชุ่มเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ฝาปิดไว้นะ ก็คอยดูค่ะ สองอาทิตย์เขาก็ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิวัฒนาการของเขาจาก สองอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อันนี้ แตนแตนแตนเห็นไหมคะ นี่ สองอาทิตย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะว่าเขาจะเกิดหรือยังนะคะ ดูซิ เห็นไหมคะ นี่เขาขึ้นแบบนี้นะคะ เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะ ได้แค่นี้นะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็พอใจแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เขาโตกว่านี้อีกหน่อยนะ แล้วเราจะมาแยกกันค่ะเพื่อนๆค่ะ หวังว่าเขาจะได้ต้นสวยๆเนาะ ต้นสวยๆเราจะได้ดี ได้มีบอนสวยๆลูกไม้ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาแชร์กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการปลูกบอนสีนะคะ แล้วก็ต้นไม้ฟอกอากาศและต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ด้วยรักจากใจแฟมฟาร์มคุณแม่เป่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย